สวัสดีครับ มาเล่น LINE เรนเจอร์ กันนะฮะ ก็มาเล่นด่าน ร้อยห้าสิบ กว่าๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันเป็น อ่า ร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผมจัด ตัวประมาณว่ามีเอริก้านะครับ แล้วก็มีตัวระยะไกลอีกสองตัวน่าจะเป็นเป๋าฮื้อ นะครับ แล้วก็มีดาว อ่า ตัว เนี่ยจัดเต็มครับ ดาว อ่า รถแข่งเบอร์นาร์ด เป๋าฮื้อ เอริก้า แล้วก็ อ่า บอสขาแดนนะครับ ซึ่งด่านนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ดาว อ่า ตัวเดียวก็ได้นะครับ ดาวเดียวก็คือใช้ อ่า ตัวที่เรามีสี่ดาวห้าดาวได้ปกติเลยนะครับ ก็โดยการ อ่า ปล่อยแท้งไปก่อนนะครับ ก็คือปล่อยโดยรวมทั่วไปนะครับ ก็คือ ปล่อยกระจายกระจายตัวกันนะครับ ทั้งห้าตัวนะครับ แต่เน้นทางรถแข่งหน่อยนะครับ อ่า แต่พอมันใกล้จะ จะใกล้ตัว support แล้วเราก็ใช้ตัวน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าป้อมแต่ละป้อมของเราเนี่ยกับศัตรูเนี่ยมันใกล้กันกัน เราก็พยายามที่จะ รักษาตัว support ไว้เยอะนะครับ แล้วก็ใช้ เอ ที โอ เลย Meteor เลยนะครับ อุกกาบาต แล้วก็อมตะ แล้วก็ใช้เพื่อนด้วยนะครับ นี่ ใช้เพื่อนตอนอมตะนี่น่าจะได้ผลดีสุดเลยนะครับ แล้วก็ถ้า เพื่อนก็ตายไปเรียบร้อยเยอะแยะมากมาย โอเค แต่ดูท่าทางเราก็ยังตึงกำลังได้อยู่นะ ไม่ ไม่ มันไม่ลุกล้ำเข้ามามาก อ้าว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แต่ว่า อ่ะ เติม support เข้ามาเรื่อยๆนะ ไว้แย่แล้วค่อยใช้พายุนะครับ ยัง ยัง ยังพอต้านอยู่ โอเค โอ้ย เริ่ม เริ่มแล้วนะ โอเค ใช้พายุ โอ้โห ไอตัวสตรอเบอรี่นี่มันโหดเหมือนกันนะฮะ อืดเหมือนกันนะ ของศัตรู โอเค น่าจะ พอไปได้นะ มันก็ยังนิ่งๆอยู่ตรง ไม่ยอม ก็ยัง โอ้ย เข้ามาบ้างครับ เข้ามาบ้างครับ จุดๆๆๆๆ เน้นกดมาเรื่อยๆครับ โอ้ โทมัสมาเลย โทมัสนี่มันจะขึ้นมาตอนที่ เอ่อ เราตายเยอะๆนะ <laughs> ช่วยเราบ้างได้บ้างนะครับ โอเค เราก็ทั้งแท้งทั้งอะไร มาเรื่อยๆครับ เอ่อ กระตุกนิดหน่อย โอเค เลยมาเลยมาสงสัยตัวเราเยอะนะครับ ซี พี ยู ในการอ่าแชร์ Air Server มาเทียบ อ่า MacBook ผมในการอัด คลิปมันกระตุกนิดหน่อย เริ่มไปได้นะครับ สบายมาก โอ้เป่าฮื้อนี่เป็นสายอะโหทั้งข้างบนทั้งข้างล่างโหมีแต่อะไรเต็มไปหมดเลย ลุยมัน น่าจะชิวๆแล้วนะครับ น่าจะได้ละ ผ่านไม่ยาก อ่ะ hurry up แล้วนะครับ อืมน่าจะชิวๆแล้วนะ ไม่น่ายากแล้ว สบายสบาย ป้อมมันลดลงเรื่อยๆนะ น่าจะหายห่วง ชนะใสๆ โอ้โห เรียบร้อย ชนะเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหานะ โอเค เพื่อนๆลองจัดตัวประมาณนี้ดูนะครับ โอเค ไว้เจอกัน ไลค์ Subscribe แชร์กันเยอะนะครับ ขอบคุณครับ